พี่ครับ1-1หน่อยครับพี่ครับ1-1หน่อยครับขอตัวอะไรดีครับพี่ชายแล้วแต่พี่เลย
โอเคครับคนดูแม่งผมเจอ บ่อยมากนะครับ1-1ครับ ได้ครับผมก็แบบเขาบอกว่า1-1ผมก็ว่าได้ครับนะแล้วก็บอกว่าตัวอะไรว่ามาเลยครับกี่ตัวจบเขาว่าตัวอะไรครับ ผมก็บอกเขาให้ผมเลือกเลยนะผมก็ว่างั้นเอาสายเมจแล้วกันนะครับผมจะเล่นซาตายเขาไม่รู้หรอกครับ ผมสร้างหรือพี่สร้าง เอา ให้เขาสร้างดีกว่า สร้างเลยครับ สร้างเลยครับ โอเคครับคนดูแบบกดไลค์เป็นแรงใจผมแล้วกันนะครับคนดูเพื่อแบบสร้างแบบให้กูแบบมีพลังแบบเม็ดลุงเม็ดอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ โอเคเดี๋ยวผมขอคัดลอกของเขาไว้ด้วยนะ คัดลอกเลขก่อนเดี๋ยวผมจำไม่ได้ไงเอ้ยอันนั้นมันไม่วางไม่ได้ดิ966096 966096นะเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับคนดูไปเลย let's go เจิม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 แบะ โอเคครับคนดูเดี๋ยวผมเข้าเรียกห้องที่แบบเขาเอามาให้มาอยู่นะ966096อันดับแรกผมออกรองเท้ากันซีซีเลยน่าจะ work อ่ะ ถ้า work work ไม่ใช่ถ้า work นะมา เฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันอัดอยู่ไหมโอเคอัดอยู่แล้วมา เขาน่าจะตึงอยู่นะ ดูดิออกโลมาด้วยไง โอ้แหลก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  เขาน่าจะเป็นอยู่นะออกโลมาด้วย เป็นจัดนะผมบอกแค่นั้นแหละเป็นจัดเลยเป็นจัดเลยมาน่าจะได้ตัดตอดไป โอ้แหลกเกินแหลกเกิน เป็นอยู่นะหน้าเป็นอยู่นะหน้ามาดิเป็นอยู่นะ ใจเย็นครับพี่ชายใจเย็นครับ เขาไม่เย็นกับผมเลยอ่ะ เขาไม่เย็นกับผมเลยอ่ะมาดิแล้วผมต่อยรัวๆ ผมจะต่อยไปเรื่อยๆนะเขาเป็นจัดเลยนะน่ะ ดูดิออกลงออกโลมา
กูไม่ไหวแล้ว
อะไรอะไรอู้เชี่ยมันจะบินเลยว่ะโอ้เชี่ยแม่งตึงเกินไอ้เชี่ย เฮ้ย อันนี้ผมท้าเขาใน Discord นะ ว่าใครชนะได้ผมจะให้ตังค์นะแต่ไม่รู้กี่บาทนะ โอ้เชี่ยไม่ไหวชัวร์เลยว่ะคนดูตอนเขาบินมา ตอนมันบินมานะผมไม่ไหวเลยนะเลือดกูแม่งก็น้อยด้วยอ่ะ เฮ้ยโดน first blood ไปด้วย อย่างนี้ได้อยู่นะอย่างนี้ได้อยู่นะอย่างนี้ก็ได้อยู่ อย่างนี้ก็ เชิบเชิบเลยนะอย่างนี้ก็เชิบเชิบเลยนะมาดิ แม่งได้เลือดด้วย ไอ้ต่อยเลยละกันแม่งไม่น่าไหว ขอต่อยขอต่อยก่อน มาดิโดนต่อย มาบินสิจ๊ะ น้องมาบินสิจ๊ะน้องมาบินสิจ๊ะ มาแล้วไอ้เหี้ยคนดูมันมาแล้วอะ เฮ้ยกูจะตายคนดู ดูดิแม่งโคตรแรงเลย อันนี้ผมออกกันเวทมันดีกว่าน่าจะ work นะ และออกกันเวทนะ ที่ผมออก นี่เราออกกันเวทเลยเชี่ยแม่งโคตรแรง เฮ้ยโคตรแรงผมบอกแค่นั้นแหละผมจะไม่ยอมเสียตังค์หรอกไอ้ตา MG1 มันตึงอยู่แล้วคนดูมา ใครอยากให้ผมมี EP ต่อคนดูก็คอมเมนต์มาได้นะ เผื่อจะเป็นคุณไง เผื่อจะคุณได้เล่นกับผมไงแต่ผมมันตึงคนดูก็ไม่น่าชนะผมไง ทำไมกูขี้โม้จังวะเอ้ย <laughs> ไม่ใช่นะมันเป็น character ผมนะ มาดิเฮ้ยทำไม ดูก่อนนะ เฮ้ย damage ผมแรงก่อนนะ damage ผมแรงก่อนนะ แต่มันน่าจะบินแบบเก่งอ่ะเชี่ย ไหวชื่อมาดิ บอกเลยเดี๋ยวเจอสูตรพี่กายหงิดไปดิเจอสูตรพี่กายหงิดไปนี่มาดิ อะไรอะไรโอ้มันบินอะไรอ่ะบินอะไรครับน้องชายบินอะไร บินอะไรบินอะไรมาดิ บินอะไรมาบินอะไร บินอะไรครับบินอะไรโอ้ยเชี่ยแม่ง กูว่าอะไรไอ้เชี่ยแม่งกดล้างทัน ไม่ติดมันไม่ติดไถเลยเมื่อกี้ เชี่ยแม่งออกล้างทันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมออกมงกุฎต่อเฮ้ยมงกุฎตือมงกุฎต่อเลยน่าจะแรง เมื่อกี้มันบินว่าวนะ ใส่ไปโอ้โห โอ้โหแม่งไม่สะกิดเลยอ่ะ ไม่สะกิดเลยนะจ๊ะ เอ้ยบินอะไรอ่ะบินอะไรบินอะไรบินว่าวเปล่าบินว่าวเปล่า บินว่าวเปล่าบินว่าวเปล่ามาดิ บินว่าวเปล่ามาดิบอกเลยผมเริ่มถึงแล้ว ผมจะไม่ยอมเสียตังค์ด้วยคนดูกดไลค์ไปแจ้งผมแล้วกันเอ้ยเจ๊กูพูดมากี่รอบแล้ว คราวนี้คนดูว่าออกอะไรมาแก้วะ นี่ไงถ่ายไปเลย ฟิกทำไมฟิกทำไม ฟิกทำไมจ้าฟิกทำไมฟิกทำไม แต่ว่าน่าจะล้าง ไปแล้วเจ้าคนดูกูไปละ เฮ้ย เชี่ยกูว่าเริ่มไม่ใช่ละ อยากโดนบินว่ะครับอยากโดนบิน ตังมันนำผมโอ้โหเชี่ย7 8 9เชี่ย200อ่ะ2,000ปะ น่าจะประมาณ2,000ในเชี่ยแม่งตามตังนำกู2,000นะ กูไม่ไหวหรอกครับแม่งดูดิมันออกแข็งอะไรมา ไม่ต้องรอของอย่างเดียวเลย มาดิ โอ้ยเชี่ยแม่งแกตายเชี่ยแม่งคนดูมันจะตายเลยเฮ้ย ผมบอกเลยผมสู้ได้แค่นั้นแหละต้องรอของอย่าบอกนะป้อมกูแตกมันกลัวมันตายจัดเลยอ่ะ เขากลัวเขาตายจัดเลยอ่ะคนดูเขากลัวเขาตายจัดเลยอ่ะ เขากลัวเขาตายจัดเลยอ่ะ เออบินหนีเลยเหรอเฮ้ยกูบอกเลยกูเริ่มแรงแล้ว ไอ้เชี่ยไม่ธรรมดาละบอกเลย ปึ๊บ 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 โอ้เจ้ากูลากมันไม่ตีเฮีย โอ้โหไม่มีวันแพ้จริงเฮียนี่แพ้จริงผมบอกดิ4ตัวแล้ว ผมว่ากูแพ้ว่ะ ไม่ ดูดิคนดูมันเต้นยั่วผมไหมมันเต้นยั่วผมไหม โอ้ยเฮียแพ้เฉยเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้า กูขอแก้มือหน่อยละกันนะครับเดี๋ยว EP หน้าผมขอแก้มือ ไม่เป็นไรครับคนดูกดไลค์ไปใจกูหน่อยละกันนะครับไว้อะไรกูหน่อยครับ ไม่มันไม่ใช่กูไม่ได้ตุยครับ น้องชายเบอร์มา อันนี้ผมให้จริงนะครับผมให้จริงนะใครมาเล่นกับผม หลังไมค์ผมให้จริงนะครับหรือว่าใครจะไปเล่นกับผมใน เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้เจ้าน้องชายเบอร์มาครับไอ้เจ้ากูพร้อมโอน เย้ไอ้เจ้า คัดลอก wallet นะครับ wallet นะ มาคนดูมา ผมบอกเลย โอ้ยเหี้ยเสียตังค์อีกแล้ว16 วอพอดีว่าเดี๋ยวผมโอนเลย อันนี้ผมโอนจริงนะครับ นี่นะ แล้วก็10วอโอเคผมโอนจริงนะครับ ชื่ออะไรวะครับภูริทัศน์ศรีสันอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะแคปไปให้เขาดูด้วยนะ โอเคมาอันนี้ถ้าผมมีเยอะผมก็แจกเยอะนะครับ นี่ครับไปเลย โอนละ เดี๋ยวเราเขาตอบก่อนแป๊บนึงครับคุณดู10 บาทเลยเหรอครับ ใช่ครับผมให้ ไม่ใช่สี่หรือใช่ครับผมให้เฮ้ยเฮียเขาเบื่อเลยเฮีย เขาจะตอบยังไงอยู่วะคนดู ขอบคุณครับครับ มา จะปิด โอเคครับคนดูถ้าคนดูชอบคลิปนั้นนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นใจผมด้วยกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีอีก บางทีผมก็ไม่อาจจะบางทีผมก็อาจจะแจกมาเยอะหรือว่าแจกเยอะแล้วแต่อารมณ์ผมนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP ที่2ครับไปแล้ว let's go เจอกันนะคนดูกดไลค์ไปเจอกูเลยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเจอกูด้วยไปแล้ว let's go man.